สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับโอ้ เดี๋ยวเรามาดูเอ่อ ที่เด็ดต่อเพิ่มทรัพย์กันหน่อยคลิปนี้ คันนี้แหละแรงสุดแล้วในทีมงานต้องให้ลองทางก่อน <laughs> ทางเปิดใหม่ครับ ปู ปูไว้เมื่อเย็น น่าจะแห้งอยู่ครับ แมคโครยืนหลังเสือเลยครับงานนี้ สบายสบาย ใครจะลองก็เอาก่อนเลยผมทีหลังดีกว่า รถไม่ค่อยจะแรงครับ ทีเด็ดเลยคันนี้ครับสุดจัดแล้ว สงสัยเอาดินแห้งไปปูแน่นอนเลย เพราะว่าเมื่อวานเอาดินที่ตมไปจมกันละนาวเลยครับ เพราะว่าทีมอีกทีมงานหนึ่งเทข้างบนครับ แล้ว ทีมงานเราเทชั้นล่าง แล้วเขาปูมาถึงตรงที่เราเทขี้ตม จมเต็มเลยครับ จมหมดเลย เอียงหมดเลยครับโอ้แต่ไม่ได้ถ่ายไว้ให้ชม <laughs> เขาน่าจะให้เอาดินแห้งไปครับทีนี้ โอ้ สบายแต่ไม่โคเลยแบบนี้ เลย โอ้ ทีเด็ด เออธรรมดาที่ไหน <laughs> คันนี้จะเป็น หก เอช อี เทอร์โบ นี่ เอช เอ็กซ์ ห้าสิบ ครับ เสียงหวานมากเลย เอช เอ็กซ์ โอ้ อะไรนี่ สวยนะ โอ้ โอ้อันตรายถอยแบบนี้นี่ถ้ามีปลายท่ออยู่ข้างหลังอันตรายครับปักเลย คันนี้น่าจะไหวอยู่แล้วแหละ แรงอยู่ครับ โอ้ดินแห้งดีมากเลย ดินแบบนี้นี่เอาไปถมแน่นนะครับ เรามาชมกัน พลังร้อยเก้าห้า บวกเทอร์โบไปอีกก็สองร้อยกว่า อ้าวเต็มแล้วครับไป นครสเรนทีม เออ โอ้ อันนี้ย่ำย่ำทางเฉย <laughs> อันนี้เดี๋ยวเปิดโหมดเกียร์พิเศษครับเออ <laughs> โอ้ บูทเปิดแล้วบูทติดติดบูทแล้ว ขึ้นได้เลย ติดบูทแล้วขึ้นสบายสบาย เออไปเหินสู้ได้ไหม เอ้ย แต่เรามาชมท่านต่อไปน่าจะ เจ็ด อี ครับ เจ็ด อี ทีมงานต่อเพิ่มทรัพย์คันนี้แรงนะ ทีมงานนี้แรงทุกคันเลย
เองไม่หัดนั่งรถ โตมาจะให้รถน้ำคันนี้
เมื่อวานบางฝุ่นขาด
ผมจะสร้างเองตั้ม
มีเสียงเอฟเฟกต์นะครับนี่ อะไรนะ สามจ้าสามจ้า สามจ้าสามจ้า <laughs> นี่รถเอ่อพี่ออฟนะครับ ยำยำยำ โอ้ไม่ต้องยำหรอกขึ้นไหวอยู่หรอก อ๋อเปียโน เปียโน โอ้แตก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  รถนี่นี่ดังเกียร์ครับ เอ้ยไม่ใช่ดังเกียร์ดิดังคลัตช์ เป็นเกือบทุกคันนะ ไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวเรามาจบคลิปกับเจ้า เจ็ด อี ครับ เจ็ด อี ขาโหด อุ้ยตามจริงมันลงได้อยู่นะนี่สองสามคันสามคันนู่นน่ะ สามคันพอดีเลย ตรงไหนครับ อ๋อ ขอบตรงนี้เหรอครับ ร้อยสี่สิบ สวยจริงๆเลยตูดมันนี่ ถ้าไม่มีไฟท้ายนี่อู้มันจะดู มันจะดูเต็มกว่านี้อีกนะ แต่มีไฟท้ายก็สวยแล้ว เอาไฟท้ายออกครับ อ่ามา
ลงเลยได้ทั้งคืนเลยตัวไหน
เฮ้ยสบายสบายเลยนี่ รถพี่ขึ้นเกียร์สองยังได้เลย เอาพี่อย่าท้าผมนะ
กองหนึ่งกองหนึ่งมีเอาเกียร์เกียร์เราสองมีเลยสอง
เออ
เขาใส่ตามตัวยิ่งยิ่งเขาใส่ตามตัว เขาใส่ตามตัวตัวเล็กเขาใส่น้อย
เต็มเลยครับ
ใส่เยอะ ใส่ตาม
อ๋อ เออไม่แรงเลยเสียชื่อเสียชื่อ <laughs> โอ้ ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน <laughs> นี่ครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
อย่าย่องอย่าย่อง